วันนี้ผมจะมารีวิวร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด1ดาวที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เมืองซีแอตเทิลรัฐวอชิงตันนะครับ เป็นเมืองเกิดของยักษ์ใหญ่อย่าง Amazon Starbucks และ Microsoft ก่อนจะเริ่มนะครับ ทุกคนฝากกดไลค์มาคนละ1ไลค์1แชร์แล้วไปดูกันเลย คือวันก่อนผมได้ดูคลิปของยูทูบเบอร์คนหนึ่งเว้ย ที่เขาชื่อว่า Ryan Trahan นะครับ แล้วเขาทำคลิปที่ชื่อว่า I tested one star drive thru นะครับผม และได้ไปลอง drive thru 1 ดาวนะครับผม ทั่วประเทศอเมริกา ผมก็เลยคิดได้ว่า เอ๊ะทำไมร้านอาหารเหล่านั้นมันได้ 1 ดาววะเนี่ย ผมก็เลยอยากที่จะไปลองบ้าง ลองมาให้คนไทยดูนั่นเองนะครับผม วันนี้นะครับผมเลยได้ทำการค้นหาร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดนะฮะที่มี drive thru นะฮะ1ดาวนะครับผมหรือร้านที่มีรีวิวแย่ที่สุดนะฮะในเมืองซีแอตเทิลรัฐวอชิงตันนั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมมีกฎอยู่ 1 กฎด้วยกันนะครับผมในคลิปนี้นะฮะก็คือทุกครั้งที่ผมออกมาจากร้านนั้นเนี่ยผมต้องให้รีวิว 5 ดาวนะครับทุกคนโดยที่ห้ามโกหกเลยแม้แต่คำเดียว โอเคครับทุกคนถ้าอย่างนั้นฝากกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูที่แรกกันเลยดีกว่าครับไป ถึงแล้วนะครับทุกคนที่ร้าน Jack in the Box ก่อนที่เราจะเข้าไปลองทดลองชิมกันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอเล่าประวัติ Jack in the Box ให้ฟังนิดนึงนะฮะเป็นเกร็ดความรู้ไว้นะครับผม Jack in the Box นะฮะคือร้านฟาสต์ฟู้ดของคนอเมริกันที่มีความแตกต่างจาก McDonald's ที่ ชุดมาสคอตเอาไม่มันมี ความแตกต่างที่เมนูด้วยนะครับเนื่องจากว่าเขาเพิ่มทาโก้ egg roll แล้วก็แซนด์วิชเข้ามานะครับผมแล้วก็เป็นเครือข่ายร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่สัญชาติอเมริกันนะฮะที่ก่อตั้งขึ้นในปี 1951 โดยโรเบิร์ตโอพีเตอร์สันในซานดิเอโกแคลิฟอร์เนีย Jack in the Box เนี่ยมีมากกว่า 2,200 แห่งทั่วโลกนะครับ โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปอ่านรีวิวกันเลยดีกว่า
จากอลิซาซี
นี่อาจจะเป็นประสบการณ์อาหารจานด่วนที่น่ากลัวที่สุดที่ฉันเคยมีในชีวิต ฉันไม่เคยมีความคาดหวังสูงว่าไปร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด แต่สิ่งที่ดึงดูดใจฉันกินแซนด์วิชไปคำหนึ่งและมันแห้งกว่าทะเลทรายซาฮาราซะอีกนะเนี่ย การทานมันฝรั่งทอดก็เหมือนกัน มันเหมือนกับการเล่นรูเล็ตรัสเซียเลย เพราะว่าฉันจะต้องได้ของทอดธรรมดาหรือว่าเปียกหรือว่าแฉะหรือว่าจะเย็นฉ่ำสำหรับของหวานมันก็ทำให้ฉันปวดท้องที่สุดตลอดกาล
ดูเหมือนกับว่าอลิซาเขาจะไม่ชอบไอ้เจ้าตัวนี้นะฮะ มันเรียกว่า Home Sire Ranch Chicken Club นะครับผม เดี๋ยวเราจะต้องไปลองตัวนี้กันว่ามันจะแห้งเหมือนทะเลทรายซาฮาราอย่างที่อลิซาพูดหรือเปล่านะครับหวังว่าผมจะไม่ท้องเสียนะ นี่คือสิ่งที่ผมกังวลที่สุดเลยในวันนี้ ทุกคนช่วยกันเขียนแฮชแท็กช่วยอลิซาเลยนะฮะ ดูแล้วเขาน่าจะ ทรมานมากเลย คนต่อไปนะครับผมจากเจสันอาร์นะฮะ
ผู้หญิงที่ทำงานขับรถผ่านหมายถึง drive thru นะหยาบคายมาก และแจ้งให้เราทราบว่าต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในการทำความสะอาดเครื่องทำไอศครีม โอ้โห แล้วฉันจะได้กินไอติมไหมเนี่ย
โอ้โห อันนี้เขาให้ 5 ดาว แต่ว่าเขาน่าจะให้ผิดนะฮะควรให้ 1 ดาว เพราะว่าถ้าเราไม่ได้กินไอศครีมเนี่ย มันน่าจะเป็นอะไรที่ไม่ดีเอาซะเลยนะครับ เพราะว่าผมชอบกินไอศครีมมาก งั้นเดี๋ยวเราจะลองไอศครีมด้วยวันนี้ รีวิวที่ 3 นะครับ จาก JCD
เฮ้ยดีเจมาที่นี่เพื่อเอาจอบของเขาและเป่าหรือเป่าจากจอบ เอ๊ะ ฉันลืมไปแล้วว่าฉันสั่งอะไรไปนะ
<laughs> มันแปลว่าอะไรครับเนี่ย ทุกคนลองคอมเมนต์มาบอกผมทีนะว่ามันแปลว่าอะไร ผมว่าเขาน่าจะหมายถึงเอาไดร์มาเป่าผมตอนนี้มากกว่า เพราะผมมันแย่มากเลยฮะ <laughs> ไปดีกว่า
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่านะครับ โดยที่เราเนี่ยจะ drive thru นะครับผม แล้วก็มาลองดูกันดีกว่าว่าเจ้าแซนด์วิชเนี่ยมันจะแห้งเหมือนทะเลทรายซาฮาราแล้วก็เครื่องทำไอติมเนี่ยมันจะใช้ได้ผลหรือเปล่านะครับทุกคน
5 minutes later.
โอเค ทุกคนผมเห็นละ Home Style Ranch Chicken Club เดี๋ยวเราจะไปลองสั่งกันนะครับ Hello.
Welcome to Jack in the Box. What do you like to try the new Burger Smack Jack today?
Oh, no, thank you. Can I get the Home Style Ranch Chicken Club, please? Just the sandwich.
Homestyle? Yeah. The number 11?
Yes.
Okay. Do you want meal?
No, thank you. I just do the sandwich, please.
Bye.
Thanks. โอเค ทุกคน first impression ผมก็รู้สึกว่าเขา friendly ดีนะครับ ก็ไม่ได้เหมือนกับที่เจสันบอกว่า rude ใช่ไหมหรือว่าไม่สุภาพใช่ไหมครับมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันต่อ
1652.
Yes, I'll pay by card, please.
Hi.
Oh, hi. Oh, yeah, I'll get that first. Thank you.
That is large. Okay, it's okay. No worry.
Oh, really?
Because the lady confusion design. It's okay. You're new.
Oh, no, no worry. Thank you.
Okay.
Thank you so much.
You're welcome. You receive Homestyle Ranch and regular shake.
Thank you.
Okay, give me a second.
Yeah. เฮ้ยทุกคนเขาอัปเกรดไซส์ให้ฟรีเว้ย เป็นจาก regular กลายเป็นไซส์ใหญ่นะฮะไซส์ large คือจริงๆแล้วเขาบอกว่าในร้านเขาทำผิดพลาดแต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะให้ฟรีมาเลยไม่เป็นไรเอามาแล้วเหรอ Oh, sorry.
Thank you. Have a good day.
Thank you. You too. ได้แล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปลองกินกันดีกว่า Let's go. โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะฮะเมื่อกี้นี้เขาถามผมเลยว่าเฮ้ยถ่ายทำไมหรอมาจากช่องอะไรเพิ่งบอกเขาไปนะครับแล้วเขาบอกว่าเขาจะติดตามนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาลองนี่กันเลยดีกว่า ดูซิว่ามันจะแห้งอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่า นี่นะฮะ Home Style Ranch Chicken Club นะครับเป็นไก่เป็นไก่ นี่เป็นไง น่ากินหรือเปล่าจำที่อลิซาพิมพ์ได้ไหมฮะเดี๋ยวมาลองดูดีกว่าว่ามันแห้งอย่างที่เขาว่าจริงหรือเปล่า เฮ้ย อร่อยเฮ้ยมันไม่แห้งนะฮะแล้วข้างในก็เป็นไส้ ranch ไง ข้างในเป็นแบบไส้ ranch นะฮะอ๋อไม่แห้งเลยนะฮะกรอบนุ่มให้ผมมาผิดร้านไหมเนี่ย <laughs> ใช่อร่อยครับอร่อย งั้นเดี๋ยวอันต่อไปที่ผมจะรีวิวนะฮะก็คืออันนี้ ที่นี่ไม่มีไอศครีมนะแต่ว่าเป็น shake แทนนะฮะไปดูซิว่า shake มันจะอร่อยหรือเปล่าเป็น Oreo shake นะครับ มันดูไม่ค่อยเย็นแต่รสชาติใช้ได้นะครับไม่แย่ครับไม่แย่เลยอร่อยดีแล้วก็บริการที่นี่ถือว่าโอเคนะผมรู้สึกว่าเขา friendly มากเลยนะถามแบบว่าสงสัยครับว่ามาจากช่องไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบไป search แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมกด subscribe ให้ Todsophon ด้วยนะครับคำสุดท้ายแล้ว โอเคครับทุกคนถึงแล้วนะครับ McDonald's นะครับผมในร้านอาหารแห่งนี้ McDonald's ที่นี่นะฮะ location นี้นะครับผมมีรีวิว 1 ดาวมากมายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะมาดูดีกว่าว่าเขารีวิวกันว่าอะไรอ๋อแล้วก็ใครที่อาจจะไม่ค่อยรู้ประวัติ McDonald's นะครับ Todsophon ไปหาเพิ่มเติมมาให้แล้วนะครับผมซึ่ง McDonald's นะครับผมเริ่มให้บริการในประเทศไทยเนี่ยในปีพ.ศ. 2528 เป็นประเทศที่ 35 ของโลก โดยสาขาแรกนะฮะตั้งอยู่ที่อาคารอมรินทร์พลาซ่าและปัจจุบันนะครับผม McDonald's ประเทศไทยเนี่ยมีถึง 245 สาขาทั่วประเทศด้วยกันนะครับผมพูดประมาณเท่านี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวกลายเป็นว่าโปรโมทรอเข้ามาสปอนเซอร์ก่อนนะเดี๋ยวผมโปรโมทเพิ่มนะครับ <laughs> เราไปอ่านรีวิวกันเลยดีกว่าครับทุกคน let's go จาก Cherry C นะฮะ
ฉันไปที่ drive thru และแคชเชียร์ก็ร้องเพลงสั่งอาหารให้ฉันฟังเช้าลืมตาตื่นมาเจอเธอในยาม ขณะที่เธอยื่นมันออกไปทางหน้าต่าง
โอ้ยอ๋อทุกคนอันนี้มันไม่ใช่รีวิว1ดาวอันนี้มัน4ดาวแต่ว่าผมเห็นว่ามันน่าสนใจดีเพราะว่าถ้าเกิดเขาร้องเพลงให้เราฟังเนี่ยโอ้โหผมก็รู้สึกว่าคู่ควรต่อการรีวิวเลยนะครับผมอันนี้1ดาวละ1ดาวจริงๆจากคนชื่อว่า Nick Hill C นะฮะ
เอ้ยโยเราต้องการสั่งอาหาร Fortnite Burger แต่เนื่องจากโควิดร้านเลยไม่ให้นั่งข้างใน ด้วยเหตุนี้ ฉันเลยพยายามที่จะเดินผ่าน drive thru และไอ้พวกคนขี้แกล้งเหล่านี้ก็กล้าที่จะเพิกเฉยต่อเรา โถ วันนี้พวกเขาสูญเสียลูกค้าที่จ่ายเงินไปแล้ว
แล้วเขาไปเดินทางได้ดูทำไมคะเนี่ย
ผมต้องควรลองสั่ง Fortnite Burger <laughs> มันคืออะไร คนที่3นะครับ Brian H นะฮะ
Be careful ที่สถานที่แห่งนี้มันไม่ได้ดีขนาดนั้น ฉันโทรกลับหาพวกเขาแล้ว เพราะอาหารของฉันมันดีคนที่บอกว่าเป็นผู้จัดการ บอกว่าเครื่องของพวกเขาเนี่ยไม่ได้มีปัญหา แต่อย่างไรก็ตาม ฉันมันสมควรแล้วเหรอ ที่ฉันจะเป็นอาหารเป็นพิษอะ
โอ้ ทุกคนครับผมหวังว่ามันจะไม่ดิบนะฮะถ้าเกิดผมโดนอาหารเป็นพิษวันนี้มันจะไม่คุ้มกับการถ่ายคลิปวันนี้เลยนะครับผมไปผมว่าตอนนี้ ได้เวลาแล้วครับที่เราจะไปกัน let's go ทุกคนผมสงสัยว่าเขาจะร้องเพลงหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวผมหยิบไมค์มาก่อนเผื่อเขาร้องเพลงจะได้ยินไง
Oh, hello.
Hi, can I take your order?
Hi, is there something called, oh yeah, quarter pounder? Can I do the cheese quarter pounder, please?
Okay, do you want the quarter pounder cheese as a meal or just a sandwich? Have a good day.
Just a sandwich, please.
Okay, just sandwich.
ทุกคนเขาไม่ได้ร้องเพลงให้ผมฟังนะฮะตอนนี้ผมรู้สึกผิดหวังเดี๋ยวไม่ใช่ก็ดูปกติดีนะครับทุกคนดูเหมือนกับว่าเขาไม่ได้จะมาแบบว่ามันrude
Oh wait, pick up, pick up.
เฮ้ยลืมทุกคนเราเลยทุกคนฮะถอยก่อนนะฮะตอนนี้ถอยก่อนดีนะฮะตากล้องเตือนเราฮะ Yep thank you ได้มาแล้วครับทุกคน quarter pounder อ่าฮะ quarter pounder อ่าฮะ
A few minutes later.
เช้าลืมตาตื่นมาเจอเธอในยามอ๋อที่ผมร้องเพลงเพราะว่าเมื่อกี้เขาไม่ร้องให้ผมฟังไงอันนี้ทุกคนผมกลัวมันไหลออกมานี่ครับนี่ก็คือ quarter pounder นะครับผมได้มาแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่ามันดิบหรือเปล่าอ่ะชื้อเปิดออกมาว้าวหุย โอ้ มันดูน่ากินมากโอ้โหดูดิ มันเยิ้มทุกคนเดี๋ยวผมกัดให้ดูนะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันดิบหรือเปล่านะฮะ1 2 3เฮ้ยเลือดออกเลยอ่ะ นี่ร้อนเลยร้อนเลยไม่ดิบนะครับ อร่อยราคาเท่าไหร่นะคราวที่แล้วลืมบอกราคาคือคราวที่แล้วราคาแพงมากเลยนะฮะประมาณ16เหรียญนะฮะ560 บาทนะครับผมแล้วก็อันนี้เท่าไหร่นะ7เหรียญ27 บาทหรือประมาณเท่าไหร่ฮะ254 บาทนั่นเองนะครับผมเบอร์เกอร์ชิ้นเดียว254 บาทก็ที่นี่ก็ถือว่าราคาประมาณนี้แหละนะครับผมแต่ถ้าเกิดที่ไทยก็ถือว่าแพงนะเพราะผมเคยกินเบอร์เกอร์ McDonald's ที่ไทยมันประมาณหลักร้อยนะ150 175เหมือนกันแหละอันนี้ถือว่าอร่อยนะ ไม่ได้แย่เลย Quarter Pounder อันนี้มันคืออะไรผมไม่แน่ใจอะแต่ว่ามันเป็นส่วนที่ค่อนข้างมีความนุ่มนวลนะฮะกัดเข้าไปแล้วละลายค่ะตอนนี้เขาร้องเพลงอย่างเดียวเขาไม่ได้ร้องเพลงให้ผมฟังนะครับนี่ร้องเพลงอะไรดีนี่ โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวผมว่าเราไปรีวิวที่สุดท้ายกันเลยดีกว่านะทุกคนก็ติดตามรับชมกันต่อไปเลยนะครับที่นี่เนี่ยบอกเลยว่าน่าตื่นเต้นแน่นอนนะครับไป ทุกคนครับผมที่สุดท้ายนะฮะมีชื่อว่า Popeyes Louisiana Kitchen เอาไม่ใช่ Chicken เหรอไม่ใช่ไก่เหรออ๋อเป็นว่าเดี๋ยวขอเล่าประวัตินิดนึงนะฮะ Alvin C. Copeland นะครับผมเปิดร้านอาหารที่ชื่อว่า Chicken on the Run นะครับผมเหมือนกับว่าวิ่งวิ่งอยู่แล้วเจอไก่ ไม่น่าใช่ไงฮะมันน่าจะหมายความว่าแบบขับรถอยู่แล้วก็ไปจอดกินไก่ได้โดยง่ายในย่านชานเมืองอาราบีในนิวออร์ลีนสหรัฐอเมริกานะครับผมเนื่องจากว่าเขาทำได้ไม่ค่อยดีก็เลย rebrand ใหม่เป็น Popeyes Louisiana Kitchen ครับผมคือต้องบอกก่อนเลยนะฮะที่ร้านไก่เนี่ยดีมากเลยนะฮะดีแบบดีสุดๆเลยนะครับคือที่ไทยเนี่ยอาจจะมีแต่ KFC ใช่ไหมแต่ที่นี่เนี่ยมี Popeyes นะครับผม Popeyes นะครับผมตั้งชื่อตามหลังนะฮะหนังเรื่อง The French Connection นะซึ่งมันเป็นหนังเกี่ยวกับตำรวจอะไรอย่างงี้นะครับผมอาจจะไม่ค่อยรู้อะไรมากแต่ว่าอันนี้คือที่มาของชื่อ Popeyes Louisiana Kitchen ครับท่านผู้ชมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปอ่านรีวิวกันเลยดีกว่า Let's go Sandy J บอกว่า
ฉันทานอาหารมื้อที่แย่ที่สุดเท่าที่เคยจำได้ และนั่นมันมีความหมายมาก เพราะฉันทานอาหารเยอะมากในแต่ละวัน ฉันอายุ 75 ปีแล้ว ฉันสั่งนักเก็ตไก่ 24 ชิ้น ฉันได้แป้งมาเยอะมาก เยอะมากกว่าเนื้อไก่ซะอีก มักกะโรนีกับชีสมันก็เละมาก และมันฝรั่งทอด มันก็โอเคนะ แต่ฉันจะไม่มีมันไปที่ไหนอีก แม้ว่าพวกเขาจะจ่ายเงินให้ฉันก็ตาม มันไม่มีรสชาติแม้แต่ในหนังของมัน ฉันไม่ใช่คนเดียว สถานที่แห่งนี้ไม่มีสิทธิ์ในการดำเนินธุรกิจ จะเรียกว่าอาหารเหรอ มันแย่มากเลยละ
ทุกคนครับผมถ้าเกิดว่าผมจะต้องกินไก่ที่หนังมันไม่อร่อยเนี่ยผมก็คงที่จะรู้สึกไม่ค่อยดีเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาจ่ายเงินให้ผมไปกินเนี่ยผมก็จะมานะครับไม่เหมือนกับแซนดี้เจ <laughs> รีวิวถัดมานะครับผม Daniel Daniel Dan Daniele Daniel Dan Daniel S
บริการช้าเป็นพิเศษและไม่เป็นมิตรครั้งสุดท้ายที่เราทุกคนได้รับอาหารเป็นพิษ ใครก็ตามที่จะทำการจ้างงานควรได้รับการฝึกฝนให้ดีขึ้น
โอ้ทุกคนมีบ่นเรื่องอาหารเป็นพิษอีกแล้วนะครับ3ที่ที่ผ่านมานี่โอ้โหผมรู้สึก <laughs> สงสารกระเพาะตัวเองมากเลยหวังว่าจะไม่โดนอาหารเป็นพิษวันนี้นะครับโอเครีวิวที่3นะครับผมจากโฮเซอี
Popeyes ที่นี่แย่ที่สุดเท่าที่ฉันเคยไปเจอมาจริงๆ พวกเขาปฏิบัติต่อคุณเหมือนขี้ และผู้จัดการก็ปฏิบัติต่อพนักงานอย่างขี้ ไอ้ผมก็ปวดท้องจะเข้าไปขี้ เอ้ยไม่ใช่อันนี้เขาไม่ได้เขียนนะฮะ แต่การแต่งกายของเธอไม่เป็นมืออาชีพเลย บอกไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเธอเป็นคนงานที่นั่น drive thru ก็ไม่ทำงาน เครื่องดื่มก็ไม่มี ได้ยินเสียงผู้จัดการตะโกนตลอดเวลา
ฉันเพิ่งออกไปแม้ว่าฉันจะเข้าแถว เป็นเวลา 15 นาทีก็ตามโอเคครับทุกคนมีบ่นอยู่ 3 เรื่องด้วยกันนะครับทุกคนคือเนื้อไก่หนังไก่ไม่อร่อยนะครับผมเนื้อไก่เยอะเกินไปแล้วก็อาหารเป็นพิษและอย่างที่ 3 ก็คือผู้จัดการไม่ค่อยดีนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรไป
12 seconds later.
ดูซิว่ามีอะไรบ้างนะ นี่นะครับผมที่เราจะสั่งกันนี่นะครับไม่มีรถมาข้างหลังใช่ไหมโอเคHoney barbecue cash your favorite make your six piece wing นี่ไงมันมีแบบว่าเป็น 6 ชิ้นอยู่นะครับทุกคนงั้นเดี๋ยวผมเอา 6 ชิ้นแล้วกัน Hey.
Welcome back to Popeyes. Give me just a moment.
Yeah, of course.
Hey, I wonder what's in the combo for the wings.
The combo for the wings?
Yeah, what
Do you want a 6 or 12 piece?
Oh, I'm just wonder what's the combo? What's the difference between like combo and wings only?
I'm sorry, I'm not understanding what you're saying. Can you repeat
A combo has a drink side and the meat and a biscuit, depending on what it is. And a dinner, you just take the drink away.
Gotcha. I will just go with the wings only, please. Six piece.
ในที่ที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับผมรู้สึกว่ามีที่แห่งนี้นะฮะที่มีความนานในเรื่องของการรอนี่พูดอะไรวะเนี่ยเอาเป็นว่ามันรอนานนะครับผมทุกคนตอนนี้ผมง่วงมากเขาเรียกว่าอาการ food coma ง่วงหลังกินอาหารนะฮะแล้วเรากินJack in the Box กับ McDonald's ไปไงโอ้โหนี่ผมง่วงง่วงเลยครับเดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยไก่ดีกว่าทุกคนผมรู้สึกอยากกินไก่ต่อแล้ว
Yeah, 6-piece wing with the donation to charity.
Yeah.
70.
Here you go.
Thank you. Coupon you may use for your next visit.
Oh, awesome.
Here you go, sir.
Thank you.
And here's your wings. Have a wonderful
Thanks, have a nice one. ได้อันนี้มาด้วยนะฮะเนื่องจากว่าเรา donate นะครับผมมาให้ สถานที่เขาเรียกว่าอะไรอะ foundation ที่ดูแลเด็กนะฮะทำให้คราวหน้าเนี่ยถ้าเกิดเรามาเนี่ยเราจะได้รับพายกินฟรีนะครับผมเหมือนกับว่าเราช่วยเหลือเขาและช่วยเหลือคนอื่นเขาก็ช่วยเหลือเราตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ very good very well เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปกินในร้านกันดีกว่านะครับแล้วก็ดูเหมือนกับว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาช่วยเหลือเรื่องอะไรนะครับเขาจะนำเงินที่เราบริจาคเนี่ยไปช่วยไปเขาเรียกอะไรอะมีโครงการชื่อ Popeye Foundation นะครับซึ่งเท่าที่อ่านดูแล้วเหมือนกับว่าเขาจะไปช่วยเหลือ community นะครับผมในทางใดทางหนึ่งครับผมงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านไปลองกินเจ้าไก่ Chicken wing Chicken wing macaroni and sauce เผ็ดไปทุกคนไปกัน let's go อันนี้คืออะไรอ่ะ ทุกคนดูสิเขามีเหมือนกับเป็นเครื่องปรุงเหรอ ทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมได้มาแล้ว Popeye Chicken นี่มีซอสด้วยนะครับ เขาให้มาเป็น ranch นะครับผม ranch ดูนี่ดูนี่ดูนี่ นี่นะ ดู unbox สุดโหด sweet and spicy หอมไหมดูน่ากินอยู่ แต่มันไม่ได้น่าประทับใจเหมือนที่คิดเอาไว้ไงซูมเข้ามา นี่ ว้าวว้าว เออจริงด้วยทุกคน มันแทบไม่มีเนื้อเลยเว้ย มันมีแต่หนัง พอสังเกตดู มันจะมีแต่ หนังเยอะๆเว้ยเนี่ยเห็นไหมเนื้อข้างในนี่คือแทบไม่มีเลยนะฮะรสชาติเฉยๆนะฮะไม่ได้ ดีมากอะไรขนาดนั้นนะฮะ ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็บริการไม่ได้แย่นะครับลืมจิ้ม ranch ทุกคนลืมจิ้ม ranch มาทุกคนเดี๋ยวลองจิ้มซอสให้ดูนะฮะ นี่ จิ้มเข้าไป หยดหยดติ๋งๆนี่ ซอสใช้ได้นะครับซอสเพิ่มความอร่อยได้เยอะเลย เดี๋ยวไปกินก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย ก็จบไปกันแล้วนะครับทุกคนสำหรับการรีวิว 3 ที่ในวันนี้นะครับ Jack in the Box McDonald's แล้วก็ Popeye นั่นเองนะครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างนะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะว่าอยากให้ Todsophon ไปทำอะไรต่อในอเมริกานะครับผมหวังว่าหลังจากคลิปนี้จบไปนะผมจะไม่เป็นอาหารเป็นพิษนะครับทุกคนอ๋อแล้วก็นี่เลยครับทุกคน ผมบอกให้เลยว่าลืมไปอย่างนึงที่ลืมรีวิวฮะทิชชู่ของแต่ละด้านเอ้ย <laughs> ทิชชู่ของแต่ละที่มันมีความนี่อันนี้ของ Jack in the Box นี่โหนี่อันนี้ของ McDonald's มันมีลายฮะทุกคนเห็นไหม ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะฮะแต่ว่ามันมีลายเป็นลาย McDonald's ทิชชู่ของแต่ละที่เนี่ยมันมีความเกรดไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เดี๋ยวนะอันนี้มันสำคัญยังไงเนี่ยผมว่าผมไปดีกว่าทุกคนสวัสดีครับ